สวัสดีนะคะเพื่อนๆ ก็หลังจากที่นกกี้ลงคลิปเอ่อไปฉีดยาโมเดอร์นาเข็มสามเข็มสามเข็มสามไปเนาะก็เพื่อนๆก็ถามไถ่มาเลยว่านกกี้หายไปไหน หายไปทำอะไร จะไม่ทำเอ่อช่องเราหรือเปล่า แล้วก็แผลผ่าตัดเป็นยังไงบ้างนกกี้ก็เลยเออตัดสินใจมาทำคลิปเล่าเรื่องดีกว่าว่า เหตุผลที่ห้าเดือนไม่ทำคลิปเลย เพราะอะไร ก็คือเนื่องจากว่ามีอยู่วันหนึ่งนกกี้ก็จะทำคลิปตามปกติเนาะแล้วอยู่ดีก็อยู่ดีๆมันจะมีความรู้สึกขึ้นมาเองว่าเฮ้ยทำไมวันนี้สายตาเราที่อยู่ในคลิปมันมันไม่มีความสุขเลยแล้วทำไมเวลาเราพูดออกมาเนี่ยเวลาเราพูดเล่าเรื่องเล่าเรื่องราวออกมาเนี่ยมัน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 ดูเหนื่อยมันดูไม่มีความสุขมันมันมันตอบไม่ได้มันหาสาเหตุไม่ได้ว่าเพราะเพราะอะไรอะนะคะคราวนี้ผมคราวนี้ก็เลยรู้สึกว่าเราเราเราไม่มีพลังแล้วอะเราไม่มีพลังพลังในการทำคลิปเลยก็เลยรู้สึกหยุดดีกว่าหยุดหยุดแล้วก็หาสาเหตุว่าตัวเองเป็นเพราะอะไรมันไม่ใช่แค่ไม่อยากทำคลิปไม่อยากทำช่องนะคะตอนนั้นน่ะ Facebook ก็ไม่เล่นแล้วก็มันเหนื่อยมันอืดมันมันไม่อยากทำอะไรเลยเหมือนกับว่ามันขี้เกียจมันอืดมันแบบว่าตื่นมาฉันตื่นมาฉันก็อยู่อย่างเงี้ยนอนไม่อยากทำอะไรเลยแล้วก็หาของกินนี่นกกี้อ้วนนะคะอ้วนมากตอนผ่าตัดเสร็จเนี่ยนกกี้อยู่ที่สี่สิบห้าถึงห้าสิบกิโลตอนนี้นกกี้หกสิบสามกิโลแล้วนะคือหนักมากหนักที่สุดในชีวิตตั้งแต่เคยหนักมาเลยเคยอ้วนมาก่อนนกกี้ไม่ได้โทษว่าเอ่อเพราะผ่าตัดมดลูกนะนกกี้คิดว่าตัวเองขี้เกียจแล้วก็ไม่ค่อยออกกำลังกายแล้วก็กินนอนกินนอนดูหนังดู Netflix ดูซีรีส์ไทยซีรีส์เกาหลีดูครบหมดเลยดูจนแบบว่าไม่มีอะไรจะดูแล้วอะดูย้อนไปหลายปีด้วยนะดูเป็นพวกของเก่าๆย้อนไปหลายปีเลยแล้วก็ถามว่าแผลผ่าตัดดีไหมนกกี้พยายามเดินทุกวันอาจจะเดินนิดนึงเดินวนๆรอบบ้านก็ดีนิดแป๊บเดียวแผลผ่าตัดณตอนนี้ยังยังไม่ได้คิดว่ามีพังผืดข้างในเกาะนะแต่รู้สึกว่าเวลานกกี้ยืดอย่างเงี้ยก็ยังเจ็บอยู่นี่ก็ผ่าตัดผ่านมากี่เดือนแล้ววะผ่าตัดต้นกุมภากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาผ่าตัดมาเจ็ดเดือนละนกกี้ยังวิ่งไม่ได้แต่นกกี้เดินได้ว่ายน้ำนกกี้ลงว่ายน้ำได้แล้วแต่ยังอ๋อแล้วก็ดำน้ำดำน้ำแต่นกกี้ไม่ได้บอกว่าดำน้ำไม่ได้ไม่ได้ใส่อุปกรณ์ดำน้ำแบบหนักๆแล้วก็ลงไปนะนกกี้โยนอุปกรณ์ลงไปในน้ำแล้วนกกี้ก็ไปแต่งตัวในน้ำก็คือไม่ต้องแบก แต่เคยลงแค่ครั้งเดียว แล้วก็รู้สึกมันเจ็บแป๊บๆ แล้วก็ snorkeling นกกี้ก็ไปแบบดำน้ำดำน้ำตื้นนะ ไปได้แล้ว แต่ก็ไม่ได้แช่น้ำนานๆ ก็ทดลองลงแล้วก็ไปหาหมอดูว่าเช็คว่ามันเป็นยังไง แผล ภายในตอบไม่ได้ว่ามันว่ามันเป็นยังไงนะคะ แต่แผลภายนอกเนี่ยนกกี้เป็นแผลนูนอะมันก็ใหญ่ยาวขนาดเนี้ย เป็นแผลนูนรู้สึกนอยกับเรื่องแผลตัวเองมาก แต่ก็คิดว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวกลับเมืองไทยไปแล้วก็ไปเลเซอร์ไปอะไร ถ้าเลเซอร์ไม่ได้จะทำรอยสักเลย ปิดเพื่อนก็แนะนำมาเพื่อนเพื่อนคงแนะนำแบบขำๆให้ให้ให้นกกี้รู้สึกว่า มันขำมันมันอะไร แต่ว่ารู้สึกว่า มันแผลเป็นมันทำให้นอยมาก ส่วนเรื่องอ้วนคงเป็นเพราะว่าขี้เกียจเอง คงไม่ใช่เกี่ยวกับฮอร์โมนหรือหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่รู้เลยว่าอ้วนขึ้นมาแบบอ้วนขึ้นมาชัดเจนมาก อ้วนแบบสุดๆ แต่ก็ไม่หยุดกินแล้วก็กินมาราธอนรู้สึกว่า ท้องตัวเองใหญ่ก็พยายามจับไปว่าเฮ้ยมันเป็นมดลูกเออไม่ใช่เดี๋ยวมันเป็นเนื้องอกขึ้นมาอีกหรือเปล่า ก็พยายามจับมันก็ไม่ใช่เนื้องอกมันก็เป็นแบบ กินอะ <laughs> พยายามพยายามหาเหตุผลว่าไม่ใช่เพราะเราตะกะเนาะแต่จริงๆเราตะกะ <laughs> เรากินเยอะเรากินแบบกินแล้วเราก็ขี้เกียจเราไม่ไม่ออกกำลังกาย สภาพ สุขภาพ ถือว่าโอเค สุขภาพใจถือว่าโอเค ถือว่าดีดีดีเลย แล้วก็ ตอนนี้ก็มี มีเพื่อนมาหาจากเมืองไทยนะคะ เพื่อนเขามาฉีดวัคซีน ก็มาฉีดวัคซีนที่นี่ก็ก็มาหามาอยู่ด้วย ก็ยังได้หายเหงา มีเพื่อนเล่น มีเพื่อนกินข้าว ก็กินหนักกว่าเดิมอีก แต่ก็ยังรู้สึกว่าเราจะต้องตื่น get up ตื่น แล้วก็ get up แล้วก็พาเขาไปเที่ยวเนาะเขาจะได้ไม่มาเสียเที่ยว เราก็ยังรู้สึกว่าเรายังจะต้องออกจากบ้านพาเขาไปเที่ยวเนาะไม่ไม่ต้องนอนแบบว่านอนอืดนอนซมอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ส่วน บ้านยังอยู่ที่บ้านเดิมไหมนกกี้ต้องบอกก่อนนะณวันที่ นกกี้ยังอยู่บ้านหลังเดิมนะคะนกกี้ยังอยู่บ้านหลังเดิมอยู่ แต่ณที่ว่าณวันที่นกกี้ผ่าตัดหรือว่ามาเตรียมตัวผ่าตัดนกกี้มาอยู่ที่คอนโดมิเนียมคอนโดอพาร์ตเมนต์ ที่คีลาโก้นะคะ เพราะหนึ่งใกล้กับหมอผ่าตัด ใกล้กับโรงพยาบาลที่นกกี้ผ่าตัดมากกว่า ก็จากตรงนี้ไปมันชั่วโมงชั่วโมงสิบนาทีใกล้มากกว่า แล้วก็ตอนที่อยู่ บ้านที่บ้านนู้นแต่บ้านที่บ้านที่นู่นก็ยังจ่ายค่าเช่าเอาไว้ยังยังอยู่คือ ยังอยู่นะคะ แต่ว่ามาอยู่ที่นี่ด้วยณตอนที่เตรียมตัวผ่าตัดและช่วงที่ recovering อ่ะ ช่วงที่พักรักษาตัวนกกี้อยู่ที่นี่อยู่สองสามเดือนนะ เพราะว่าหนึ่ง รู้สึกว่าการอยู่คอนโดถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเราอะเราไปห้องข้างๆ หรืออะไรได้แล้วคอนโดตรงนี้เป็น community ที่เป็นคนที่เขา retire ที่เขาเกษียณแล้วแล้วเราก็รู้จักลุงลุงป้าป้าเขา เราก็มีกิจกรรมยังได้เจอเขาเดินไปไหน เดินไปรอบรอบๆตรงนี้เราก็ยังได้เจอยังได้เจอใครที่เราได้ทักทายบ้างนะคะ แล้วก็ มันมันสะดวกที่สุดด้วยมันสะดวกต่อการไปหาหมอผ่าตัดหมอที่เราตรวจทั้งหมดเลยมันใกล้ถ้าจากบ้านเก่านกกี้ไปหา หมอผ่าตัดไปไปที่โรงพยาบาลที่นกกี้ผ่าตัดอ่ะมันใช้เวลาสองชั่วโมงครึ่งนกกี้ก็ต้อง ต้องรู้สึกว่ามันมันมันไกลแล้ว มันเดินทางลำบากก็เลยต้องมาอยู่ที่นี่แต่พอ หายนกกี้ตอนเดือนต้นเดือนเมษายนนกกี้ก็ กลับไปอยู่ที่ ที่บ้านทางนู้นที่เช่าเอาไว้นะคะบ้านทางเหนือหน่อยก็บ้านทางนู้นกับทางนี้ห่างกันประมาณสามชั่วโมง สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วแต่รถติดหรือเปล่าแต่ว่าวันนี้เพื่อนนกกี้มาหา มาหาเที่ยวมาเที่ยวมามามาฉีดวัคซีนก็จะมาอยู่ด้วยประมาณหนึ่งเดือนมาฉีดเข็มหนึ่งแล้วก็รอรอฉีดเข็มสองเลย ก็หนึ่งเดือนก็ก็คงหายเหงาไปได้ ก็พาเพื่อนมาอยู่มาเที่ยวที่นี่ที่คีลาโกนะคะ ก็นกกี้ก็ จะมาบอกว่าขอโทษที่หายไปแล้วก็ไม่ได้ส่งข่าวเพราะว่า เมื่อสภาพจิตใจเราอ่ะ ไม่พร้อมที่จะทำคลิปดูรู้สึกมันฝืนแล้วก็ เวลาจะเปล่งเสียงหรือเปล่งคำพูดออกมาเนี่ยมันเหนื่อยมากนกกี้ก็เลยรู้รู้สึกว่าเฮ้ยงั้นเราต้องหยุดเนาะอะไรที่เราไม่พร้อมแล้วเราฝืนแล้วก็พลังบวกเรามันมันมันไม่เยอะพอที่จะส่งต่อ ก็ ก็ไม่สามารถที่ที่จะทำคลิปได้ก็เลยพักยาวเลยยาวยาวแบบณวันนั้นไม่ไม่รู้ด้วยว่าตัวเองจะได้กลับมาทำช่องอีกหรือเปล่า แค่รู้สึกว่าเราต้อง เราต้องดีก่อนอ่ะก่อนที่เราจะส่งต่อความสุขหรือส่งต่ออะไรให้ให้คนอื่น ก็พักไม่มีกำหนดจนจนรู้สึกว่าตัวเองดีขึ้นแล้วเอ้ย จริงๆรู้สึกตัวเองดีขึ้นประมาณ เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งสองเดือนที่แล้วแต่ว่าแค่ยังรู้สึกว่าไม่พร้อมที่จะกลับมานั่งหน้าหน้าหน้าจอแล้วก็ พูดเล่าเรื่องราวต่างๆนะคะยังไงนกกี้อ่ะขอขอบคุณทุกคนแล้วในช่วงที่นกกี้หายไปเนี่ยนกกี้ไปดูช่องเพื่อนๆเยอะมากได้ไปดูช่องเพื่อนๆได้ไปดู YouTube เพื่อให้ตัวเองรู้สึกว่ามีใครอ่ะยังไงนกกี้ก็ต้องเปิดโทรทัศน์เปิดทีวีเปิด iPad ตลอดเวลาเนาะให้มันมีเสียง ให้อยู่กับนกกี้นกกี้ก็ดูเพื่อนตลอดนะแค่ แค่จะตอบคอมเมนต์ของเพื่อนๆที่เป็นคอมเมนต์ค้างเก่าๆอ่ะ จิตใจเรายังไม่มีไม่มีเลยเป็นขั้นถึงขั้นนั้นเลยอ่ะแต่ก็ไปตรวจหาหมอไม่ไม่ไม่มีไม่มีปัญหาอะไรทางด้านสุขภาพจิตนะแค่ เป็นผลพวงมาจาก ที่เราผ่าตัดมดลูกออกมันอาจจะมีเสี้ยวนึงด้วยแล้วความขี้เกียจด้วยหรือเปล่ามันก็คงผสมปนเปกันไปวันนี้ก็พร้อมที่จะมาทำคลิปแล้วแต่ว่า ก็ทำคลิปในจุดที่ตัวเองมีพลังที่จะทำคลิปออกมานั่งอยู่หน้าจอแล้วทำคลิปออกมาหรือมีกิจกรรมแล้วก็ทำคลิปมาจริงๆนกกี้มีวิดีโอมีคลิปอะวิดีโอที่ถ่ายเวลาออกเรือเยอะแยะมากเลยในช่วงที่ สภาพจิตใจไม่ดีเนี่ย มันแค่ตัดต่อคลิปก็ยังยังไม่ไหวขนาด มันมีเวลาเยอะมากที่นกกี้จะทำได้นกกี้ก็ไม่ได้ทำนะไม่มีไม่มีอารมณ์ไม่มีความรู้สึกในการจะตัดต่อ ความความสุขมันไม่มีอ่ะ วันนี้มันดีขึ้นวันนี้มันดีขึ้นขอบคุณขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ที่หลายๆบอกเลยนะว่าหลายคนมากย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆนกกี้เพื่อจะคอมเมนต์ถามนกกี้ว่า นกกี้เป็นยังไงบ้างนกกี้ happy ไหมนกกี้แผลผ่าตัดเป็นยังไงแล้วคือสิ่งตรงนั้นอ่ะมันมันทำให้นกกี้มีความสุขนะมันก็ รู้สึกว่าถ้ากลับมาจะมีแค่คนสิบคนดูหรือหรือแค่ยี่สิบคนดูอ่ะเป็นแค่คนสิบยี่สิบคนสามสิบคนที่เขาคอยไปดูคลิปเก่าๆของนกกี้แล้ว เพื่อที่จะคอมเมนต์ ถามข่าวคราวนกกี้อ่ะนกกี้ ต้องบอกว่าโคตรมีความสุขเลยนกกี้ขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะที่ยังดูนกกี้อยู่ขอบคุณมากๆจริงๆขอบคุณที่สุด แล้วนกกี้จะ พยายามทำคลิปออกมาให้ ให้บ่อยที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้นะคะแต่ก็จะบอกเลยว่าตอนนี้นกกี้ดีขึ้นแต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่ว่ามันดีขึ้นนกกี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย